ตอนนี้เราออกด่านไทยมาแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองมุกดาหารนะคะ มีพญานาค นั่นน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อันนั้นอยู่ทางพญานาคของไทยนะ อันนี้ยังอยู่เขตไทยอยู่ เดี๋ยวตอนแรงจะมานั่งเล่นนี่ กินลมชมวิว ถนนคนเดิน ริมโขง
เออเปลี่ยนเลน
เออ <laughs>
เปลี่ยนเลน
เออ โอ้ยุง ตอนนี้เราปรับมาอยู่เลนขวาแล้วนะคะ นี่สะพานไทยลาวเริ่มแล้ว นะ ข้างล่างนี่ก็คือ ลานพญานาคอนันตนาคราชนะคะ ถนนคนเดินริมโขงมุกดาหารนั่นแหละค่ะนะ นี่ด้านนี้นะนี่ ข้างล่างนี่ก็คือลานจอดรถ นะถนนคนเดินริมโขงมุกดาหารสาธุนะนี่องค์พญานาคอนันตนาคราชนะคะ นี่แม่น้ำโขงนะ ตอนเย็นนี่จะมีแต่แสงสีนะคะ ที่เห็นข้างหน้าคือแขวงสะหวันนะเขตนะคะ เรากำลังจะ ถึงกึ่งกลางสะพานแล้วนะคะ แม่น้ำโขงฝั่ง เห็นลิบๆขวามือคือตลาดอินโดจีนค่ะ
มาถึงตรงนี้ละเปลี่ยนเลน
อ่า
เปลี่ยนชาติเปลี่ยนธงชาติละ
อันนี้อันนี้ จุดกึ่งกลาง
น่านน้ำลึกเรายังเปลี่ยนเถอะ เอาธงชาติเขากลาง
มันจะมีอัน โดมที่สอง อยู่กลางสะพานเลยนะคะ ฮัลโหล นี่ไง ธงชาติคู่
เออ
ถึงตรงนี้นะคะ คือกึ่งกลางธงไทยแลนด์ and สปปลาว
น่านน้ำลึก
ล่องน้ำลึก ตอนนี้แดดแดดฝั่งขวาจ้ามากนะคะทุกคน เขาจะควบคุมความเร็วนะไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรนะคะ มึงลองกะกิโลไปเลย
เนาะ
มันอยู่ว่า
ยัง
สวรรค์นะ อำตารถ
กี่กิโลเก้ากิโล ถึงเก้า
มึงก็ลองกะดูกันตอนเนี้ย
ถึงเหรอ ใกล้หน่อยเดียว
อืม
โอเค
ในถึงตมเดี๋ยวกูดักต้องลงไง ต้องลงลงวิดีโอ
ตมเนี่ยมันก็
ก็อาจจะได้นั่งรถคันเมื่อกี้นะถ้าไม่ได้นั่งคันนี้
ไปเนี่ยเหมือนกัน เราเลยผ่านพอ
ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่เขต ด่านตมสปปลาวแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ยังถ่ายได้อยู่นะคะ เดี๋ยวรถจอดก็ต้องลงลงถ่ายวิดีโอนะคะ
โอ้พม่าล่างความก็ล่าง
ตรงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่แขวงสะหวันนะเขต Welcome to สะหวันนะเขตนะ โอเค อันนี้จะเป็นช่องของรถ ขนส่งนะคะ ถึงแล้วนะคะด่านตมสปปลาวค่ะทุกคน ยังยังถ่ายได้อยู่ดอกนะคะ
อิหยังบ่
อาคารสวยงามนะคะ
อยู่สะพานอยู่แบตจะหมดแล้วล่ะ แบตน้าสาวจะเบิดแล้ว
ถึงตรงนี้ก็ลืมเลยเฮ้ยเดินตรงไหนวะ ถึงแล้วนะคะ ด่านตรวจคนเข้าเมือง สะหวันนะเขตนะคะ